BTS จะขึ้นค่าโดยสารต้นปี หกเก้า คนกรุงเทพต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง มาฟังกันค่ะ เรื่องนี้ผู้บริหารอย่างคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญา ผู้อำนวยการใหญ่สายธุรกิจ Move และกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี ที เอส ซี ในเครือของ BTS Group ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจมาค่ะ บอกว่าตอนนี้กำลังหารืออยู่กับผู้จัดการกองทุน BTS จี ไอ เอฟ เพื่อที่จะขึ้นค่าโดยสารหลักของสายสีเขียว หลังจากที่ไม่ได้ปรับมานานแล้วกว่า สอง ปี และถ้าถามว่าปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหน คุณสุรพงศ์ก็บอกว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ แต่ว่าไม่น่าจะขึ้นเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเงินเฟ้อช่วงนี้ค่อนข้างต่ำค่ะ อ้างอิงกับรอบก่อนหน้านี้เขาปรับขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือราว หนึ่ง บาทต่อเที่ยวเท่านั้นเอง แล้วทำไมต้องขึ้นราคา เหตุผลหลักก็คือว่า BTS เนี่ยเขาอยากปรับรายได้ให้สอดคล้องกับต้นทุนที่สูงขึ้นก่อนหน้านี้เราก็เลยได้เห็นว่าส่วนต่อขยายสายสีเขียวได้ปรับขึ้นราคาไปก่อนแล้ว ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกาที่ผ่านมา พูดเรื่องเงินเงินทองทองมาดูงบไตรมาส สอง ปีนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ BTS พลิกกลับมามีกำไรได้กว่า หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท จากปีก่อนที่เคยขาดทุน สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท รายได้รวมขึ้นไปที่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็มาจากการรวมรายได้จาก Rabbit และ Rocktech เข้ามา แถมยังได้กำไรจากตราสารทางการเงินที่เพิ่มอีกกว่า หกร้อยแปดสิบสี่ ล้าน ส่วนแนวโน้มไตรมาสที่ สาม ของเขาช่วงเดือนตุลาถึงธันวานี้ คุณสุรพงศ์ก็บอกมาว่ามีแนวโน้มดีขึ้นอีก จากธุรกิจรถไฟฟ้าที่ยังเป็นตัวดันรายได้หลัก โดยเฉพาะถ้าค่าโดยสารใหม่เริ่มใช้ช่วงต้นปีหน้าเนี่ย ก็จะช่วยผลักรายได้ให้โตจาก natural growth หรือว่าการเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติของจำนวนผู้โดยสาร มุมมองนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้เขาให้ราคาเป้าหมายหุ้น BTS อยู่ที่ หก บาท เทียบกับราคาตอนนี้เนี่ยก็ยังเห็นอัพไซด์อยู่เยอะพอสมควรเลยค่ะ แถมบอกมาด้วยว่าถ้ารัฐบาลเดินหน้านโยบายเหมาจ่าย สี่สิบ บาทนั่งได้ทั้งวัน ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มผู้โดยสารได้อีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พลอยทำให้ภาพรวมธุรกิจเชิงพาณิชย์ของ BTS แข็งแรงขึ้นไปด้วย สรุปเลยก็คือค่าโดยสารสายสีเขียวจะปรับขึ้นต้นปี หกเก้า แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นกี่บาท ส่วน BTS เองก็กำลังฟื้นตัวแรง ทั้งรายได้ กำไร แล้วก็อาจจะได้อานิสงส์จากนโยบายเหมาจ่าย สี่สิบ บาทด้วย และทุกคนล่ะคะคิดว่าถึงเวลาที่ BTS จะขึ้นค่าโดยสารแล้วหรือยัง คอมเมนต์กันมาได้นะ